มีเรื่องให้เป็นประเด็นที่จะต้องถกเถียงกันอีกแล้ว
อะฮะ
นะฮะเรื่องเปิดสถานบริการถึงตี 4ขยายเวลาโอเคมันก็คงเป็นตามเศรษฐกิจนะฮะที่มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าตกลงนี่ยังต้องขยายเหรอฮะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เห็นทุกวันนี้มันก็ตี 4ตี 5อยู่แล้ว
6 โมงเช้าก็
<laughs> นี่ออกมาจัดรายการเนี่ยตี
คือ
4 5ผมก็นึกว่าผมก็ตื่นเช้าแล้วนะ
อ่า
โอ้ทำไมคนเต็มถนนเลยเขายังไม่นอนกันหรือเขาตื่นเช้ากันก็ไม่รู้ฮะ
ธีรวัฒน์
ครับ
พี่เนี่ยอยู่คอนโดแถวแถวออฟฟิศเนี่ยนะค่ะก็พอแบบเอ๊ะเราก็ว่าเราตื่นเช้านะเราออกมาปุ๊บเนี่ยโหนักเที่ยวเพิ่งจะกลับกันมาเลยไปไหนกันมามันเพิ่งปิดเหรอหรือยังไงนะคะ
ฮะ เออ ครับ เออนี่แหละเห็นไหม
เป็นข้อเสนอค่ะของรัฐมนตรีท่องเที่ยวพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะท่านบอกว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสมจะมีการขยายเวลาในการที่จะเปิดสถานบริการจากเดิมเนี่ยเราเปิดถึงตี
ครับ
2ใช่ไหมตี 2ปิดกลับบ้านนะคะแต่จะขยายให้ถึงตี 4นะคะ ก็บอกว่า อันนี้คือเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวกลางคืนที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะ
อื มฮะ
ต้องบอกเลยนะว่าต้องเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่ต่างชาติรู้จักไม่ใช่ว่าที่ไหนก็จะเปิดได้นะหรือเปล่านะคะอย่างเช่นถนนบางลาที่ภูเก็ตที่กระบี่พังงาสมุยพัทยากรุงเทพนี่ไม่ใช่ทั่วไปมี3พื้นที่พื้นที่ที่จะอนุญาตให้เปิดถึงตี 4ก็คือถนนข้าวสารนะอยู่ที่ไหนอ่ะนู่นน่ะฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ครับ
ซอยคาวบอยอยู่แถวสุขุมวิทนี่นะคะ
ครับ
ซอยพัดพงศ์
พัดพงศ์
3จุดเนี้ยที่เขาจะให้เปิดถึงตี 4นะคะล่าสุดมีการเสนอข้อมูลรายละเอียดของโครงการและพื้นที่เป้าหมายไปแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าธรรมชาติของบรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยคือพอถ้าเกิดว่าคุณปิดตี 2ปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมเขาได้เลยคืออารมณ์มันค้าง
อืม อืม
อารมณ์ยังคงค้างอยู่แล้วพออารมณ์มันค้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปแบบเกเรที่อื่น
อา
ถ้าเกิดเป็นตามแนวชายหาดสถานบันเทิงปิดก็ไปอะไรแถวแถวชายหาดแล้วก่อเสียงจังโวยวายรบกวนคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่กระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวได้ดี
เอออันเนี้ยมันเหมือนที่ผมบอกไหมล่ะเพราะมันมีการสำรวจเรื่องตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาว่ารายได้ของสถานบันเทิงต่อคืนเฉลี่ยเนี่ย
เท่าไหร่
มันไปสูงสุดตอนตี 3ถึงตี 4 78 ล้าน
เมาแล้วจ่ายอะไรก็ได้เหรอ
นั่นแปลว่าตี 3ตี 4เนี่ยคึกคื้นมากถูกไหมฮะซึ่งแปลว่าไม่ได้ปิดตี 2
<laughs>
<laughs> ถูกป่ะ
นะคะ เนี่ยคือที่ผ่านมาแสดงว่าก็เขาก็ไปคิดค่าเงินค่าช่วงเวลากันตอนนั้นน่ะเนาะ
เออ ครับ
อย่างที่ธีรวัฒน์ตั้งข้อสังเกตว่าคงเป็นมานานแล้วมั้งท่านรัฐมนตรีถ้าเกิดว่าจะเปิดแต่ว่าอันนี้ให้มันถูกต้องไง
อา ก็ถ้าเกิดมันได้รายได้เยอะขนาดนี้ในช่วงนี้จริงโอเคมันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของนั้นลดอาชญากรรมหลังจากนั้นไปด้วย
นะคะ เหรอ
ก็ไม่รู้นะเขาก็ว่ากันว่าเพราะว่าอย่างที่คุณเมพันธ์บอกไง
ค่ะ
นักเที่ยวพอออกไปตอนดึกๆ มันก็เป็นล่อตาล่อใจอาชญากรได้แต่ถ้าเกิดออกซะเช้าเลยทุกคนตื่นแล้ว
อา กลับแล้วมีคนแบบดูแลโล่งโปร่งนะ
<chuckles> ครับ
เราไปสอบถามเรื่องนี้นะคะกับคุณภูมิกิจรักแต่งงามประธานที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเพราะว่าภูเก็ตเองก็จะเป็นจังหวัดนำร่องนะคะที่จะขยายเวลาในการเปิดสถานบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะคุณภูมิกิจคะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในส่วนของภูเก็ตและมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงคะ
เอาเรื่องความเห็นก่อนผมคิดว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านเปิดใจก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
คือเวลาเราฟัง ข้อเสนอของท่านรัฐมนตรีของกระทรวงท่องเที่ยวในการที่จะเปิดสถานบริการถึงตี 4เนี้ยหลายคนก็จะตั้งการ์ดไว้ก่อนว่าเอ้ยมันจะดีเหรอมันจะอะไรเหรอทีนี้ดูบริบทของรายละเอียดนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีและกระทรวงท่องเที่ยวพูดชัดเจนก็คือว่า อันที่หนึ่งเนี่ยเปิดในจังหวัดท่องเที่ยวหลักก่อน นะครับและในจังหวัดนั้นก็เปิดเฉพาะจุดท่องเที่ยวที่ทุกวันนี้มีสถานบริการอยู่แล้วแล้วก็เป็นมีคนต่างชาติเป็นลูกค้าเป็นส่วนใหญ่
อืม
มากกว่าคนไทยเองกันเองนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องการจะตอบสนองไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม
ค่ะ อืม
ที่จะชอบลักษณะที่จะ ดื่มเที่ยวกันแล้วก็ในหลายประเทศเองก็ให้โอกาสนักท่องเที่ยวบางกลุ่มลักษณะแบบนี้ครับในการที่จะอยู่ได้ยาวหน่อยนะครับคำว่ายาวหน่อยก็คงตอนนี้เราคุยที่อีก2ชั่วโมงเพิ่มขึ้นจาก ในปกติขึ้นมานะครับและข้อที่3ก็ชัดเจนว่าคนในพื้นที่ตรงนั้นต้องเห็นด้วยไม่
ค่ะ
อืม
กระทบสิทธิ์ของคนในพื้นที่ตรงนั้น
อืม
ครับ
หรือถ้าเกิดไปอยู่สถานบริการตรงนั้นไปอยู่ใกล้โรงเรียนไปอยู่ใกล้วัดก็คงไม่ได้แต่ว่าสถานบริการตรงไหนที่อยู่ห่างจากชุมชนมาหรือในบริเวณนั้นเนี่ยประกอบธุรกิจประเภทเดียวกันก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะ
อืม
นำร่องได้ผมคิดว่าเรื่องนี้กระทรวงก็พูดชัดเจนนะครับว่าเป็นการทดลองนำร่องแล้วก็เป็นการสร้างให้เกิด
ค่ะ
ลองดูว่า สิ่งที่กระทรวงคาดคิดไว้แล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านคือคนในพื้นที่แล้วก็สิ่งที่หลายท่านที่กังวลเรื่องของจะเกิดอุบัติเหตุเกิดการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
ครับ
ก็อยากให้เปิดใจตรงนี้ก่อนว่าจะเป็นการทดลองบางจุดจุดเล็กๆอย่างเช่นกรุงเทพเหมือนจะเป็นที่ถนนข้าวสารภูเก็ต
ค่ะ
ครับ
จะเป็นบางลาอย่างเงี้ยครับ
อา
อืม
ไม่ได้ทำทั้งจังหวัดไม่ได้ทำในหลายๆที่ทำบางที่ทำบางเรื่องแล้วก็เป็นการนำร่องดูก่อนครับ
อา ค่ะ
อ๋อครับซึ่งก็ต้องทำประชาพิจารณ์ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะมีการเข้าครม. เร็วๆนี้นะครับเพราะท่านรัฐมนตรีผลักดันให้เกิดขึ้น
อืม
อืมน่าจะเร่งเลย
ในช่วงไฮซีซั่น
ค่ะ
ครับๆ
แต่ว่ากระบวนการทำประชาพิจารณ์ผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าเพียงแต่ว่าในพื้นที่อะครับในพื้นที่ซึ่งอาจจะเป็นผู้ประกอบการหรือคนในชุมชนนั้น
อืม ค่ะ
อือฮึ
ก็จะมีกระบวนการที่จะรับฟังความคิดเห็นในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อา
เสียงสะท้อนเป็นยังไงบ้างอะครับพอจะทราบคนในพื้นที่ไหมครับ
ค่ะค่ะ เห็นด้วย อืม
คือที่ภูเก็ตเนี่ยตอนนี้ เจาะจงอยู่ที่เดียวคือที่ ซอยบางลา
ครับครับอ๋อมัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็จะเป็นโซนนั้นอยู่แล้วเนาะ
ซอยบางลาเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาเป็นสถานบริการที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักอยู่แล้วคือพูดง่ายๆคือเข้าข่ายทุกข้อแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีบ้านเรือนอาศัยตรงนั้นนะครับก็จะมีโรงแรมดูแลนักท่องเที่ยวตรงนั้นอยู่พอสมควรเพราะตรงบางลาผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการ
อืมอืม ค่ะ เออ
ไม่ยอมรับของคนในพื้นที่นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ต้องไปดูว่าหลายคนก็กังวลว่ามันจะทำให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่ง
นั่นน่ะสิค่ะ ค่ะ
อืม
เรื่องนี้ผมคิดว่าทาง กระทรวงท่องเที่ยวได้ประสานกับทางตำรวจในท้องที่ในการที่จะดูแลเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะต้องเล่าอย่างนี้
อืม
ผมได้อ่านรีวิวในหลายคนที่ได้คอมเมนต์เรื่องนี้มา
อืม
ครับ
มีความเห็นหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเดิมที่ผมก็ไม่คิดถึงมุมนี้นะก็คือว่าเขาบอกว่า ถ้าเรา รีบกินรีบทานเนี่ยโอกาสที่จะเมาโอกาสที่จะอุบัติเหตุก็จะสูงกว่าที่เรานั่งทานไปเรื่อยๆ
อ๋
อืม
อันนี้มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งผมก็ตอนแรกก็ไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อนพอได้เห็นได้อ่านก็มันก็เป็นไปได้นะครับ
อเออ อืม
คือ ยังไม่อยากให้ด่วนสรุปว่าดีหรือไม่ดี
ค่ะ
ครับ
คิดว่าเราลองดำเนินการ
อยากให้ทดลองก่อน
ๆอื
ดูก่อนใช่ครับครับ
อืม
มก็จะไปเชื่อมโยงกับพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเนาะออกมาดึกๆก็มานั่งแป๊บเดียวก็เดี๋ยวกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ต้องอาจ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ขยายเวลาไปอื
ค่ะ
ใช่ครับแล้วโดยเฉพาะวันแรกๆของการเดินทางถึงของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเวลายังปรับไม่ได้บางทีก็นอนไม่
มๆๆ
เออ
หลับอะฮะเอ๊ะจะไปไหนดีอย่างเงี้ยก็การที่มีสิ่งเหล่านี้รองรับก็จะเป็นตัวช่วยระดับหนึ่งนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
คือต้องเข้าใจว่า
ครับ
เราต้องแบ่งนักท่องเที่ยวเป็น2กลุ่มก่อนกลุ่มที่1ที่มีความสนใจทะเล
ค่ะ
สนใจมาดูเรื่องอาหารการกินสนใจมาดูเรื่องธรรมชาติ
อืม
นั่นคือความสนใจของเขาแต่ไลฟ์สไตล์เขาไม่ได้แปลว่าคนสนใจทะเลจะไม่ดื่มไม่กิน
อืม
อืมครับๆ
ค่ะ
คือจะต้องแยกให้ชัดก่อนว่าคนที่มาสนใจในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย เฉพาะก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าไลฟ์สไตล์เขาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเห็นมาตลอดนะครับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเวลามาที่ประเทศไทยเนี่ยก็มักจะนิยมออกไปหาความสำราญประเภทนี้เหมือนกันแต่
อาค่ะค่ะ
ครับ
ต้องย้ำนะฮะว่าไม่ได้แปลว่ามีการปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ ไม่มีการดูแลเรื่องอื่นมาประกอบนะครับคือ
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักแต่ว่าเรื่องอื่นที่ดูแลความปลอดภัยยังต้องมีเรื่องประกอบเป็นประกอบเรื่องอย่างชัดเจนเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับอา
เวลา15พฤศจิกายนที่จะมีการเริ่มนี่ถือว่าเร็วไปหรือช้าไปยังไงไหมคะ
ผมเข้าใจว่า กระทรวงอยากจะให้ทันไฮซีซั่น
อาๆๆ
อืม
แล้วก็คิดว่าคงมีการเตรียมกระบวนการคือถ้าเราดูท่าทีของทางกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ หัวนั้นพันแล่นนะผมคิดว่านะมีกระบวนการเตรียมการระดับหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะถ้าจะเอาเร็วเอาแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยคงประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าก็เห็นกระบวนการในการเตรียมพร้อมรับฟังอยู่หลายขั้นตอนเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นการให้โอกาสบางพื้นที่
อืม
ที่พร้อมนะครับผมย้ำว่าเป็นบางพื้นที่ที่พร้อม
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เท่านั้นนะฮะในการ
ค่ะ
ครับ
ลองทำดูก่อนครับ
ขอบคุณมากครับคุณภูมิกิตครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
จาก
ครับ
ที่ฟังภาพรวมแล้วเนี่ยคือภูเก็ตพร้อมแล้ว
ก็ ลองดูลองดู
แล้วก็ลองดูก็เชื่อว่าหลังจากที่เปิดไปสักพักก็น่าจะมีการประเมิน
ใช่เวลาเราเดินทางเนี่ยบางทีดึกๆเรายังเดินออกไปเดินเล่นเลยอะเวลาเราไปต่างประเทศหรือไปต่างเมืองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เข้าใจเข้าใจ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะก็ลองดูกันนะคะเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับ